สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออมก็มาทำคลิป Random นะคะ ว่าใครที่จะมามอบความรักให้คุณหมดหัวใจนะคะ ใครคือคนที่จะมามอบความรักให้คุณจนหมดหัวใจนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ แล้วก็เป็นคลิปที่ดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นบางคนอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ให้รับแต่พลังงานดีๆไปนะคะ สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไม่ดีก็ปล่อยมันไปนะคะ หรือว่าคนไหนที่คิดว่าพลังงานไม่ได้ตรงกับตัวเราก็สามารถเลื่อนคลิปรอคลิปต่อไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันก่อนนะคะว่าพลังงานของคุณที่เข้ามาชมคลิป Random นี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในตัวของคุณทั้งทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ Random นี้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ ขอ 3 ใบพลังงานของคุณนะคะ ณ เวลานี้นะคะ ก็คือคุณอาจจะผ่านเหตุการณ์เนี่ย 8 ถ้วยนะคะ คุณอาจจะผ่านเหตุการณ์ความรัก หรือว่าอาจจะต้องตัดใจเดินมาจากใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความทุกข์ มีความคิดเยอะนะคะ คิดมากนะคะ แต่ว่าเวลานั้นนะคะ มันได้ผ่านมาแล้วเนาะ แล้วคุณตัดสินใจนะคะ คุณได้ตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเริ่มนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ นี่เห็นไหม มันจริงๆ <laughs> คุณตัดสินใจว่าคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ อันนี้ขอเพิ่มเนาะ บอกว่า 3 มันยังไม่เคลียร์นะคะ ออมขอเปิดอีก 3 นะคะ คุณสามารถเอาชนะใจตัวเองได้นะคะ คุณเยียวยาตัวเองได้ ไม่ต้องใช้ระยะเวลานะคะ แล้วก็คุณสามารถเป็นคนที่รักตัวเองได้ แล้วก็พร้อมที่จะมีความรักแล้วนะคะ King of Cup นะคะ คุณพร้อมที่จะเปิดใจความรักครั้งต่อไปนะคะ ไม่แน่นะคะ ใครคนใดคนหนึ่งที่เข้ามาฟังใน Random นี้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาสนใจ มีคนเข้ามาแวะเวียนอยู่นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ดูซิว่าคนที่คุณเลือกนะคะ คนที่เข้ามาเกี่ยวพันหรือว่าคนที่มาพูดคุยกับคุณเนี่ย หรือคุณมองๆอยู่เนี่ย มันจะเข้าลักษณะไหนนะ คนที่จะมามอบหัวใจ มอบความรักให้คุณคนเดียวนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นคือใคร เรามาดูกันนะคะ เราจะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ Star Seed Star Seed นะคะ มาดูพลังงานของเขากันนะคะว่าเขาเป็นใครนะคะ กระเด็นออกมายังไม่เอานะคะ เอาไพ่ที่เราเลือก ตั้งจิตนะคะ ตั้งจิตนะ ดูพลังงานเขากันค่ะ The Hangman นะคะ เขาเป็น The Hangman เรามาดูกันต่อสิ The Hangman คนนี้ <laughs> The Hangman คนนี้ โอ้ย สี่ดาบก็มานะคะ The Hangman คนนี้ แถมมาด้วยสี่ดาบ เดี๋ยวขอเปิดให้จบเลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดให้จบเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เขาดูคลุมเครือไหมคนนี้ <laughs> เป็นคนหลบๆซ่อนๆ Page of Swords นะคะ Page of Swords โอ้ สุดๆ พลังงานเขาเหมือน คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ มันออกมาแนวเดียวกันหมดเลย ขอสับ ขออีก2ใบนะคะ แต่ขอสับไพ่อีกสักนิดนึง ทำไมมันออกมาโทนเดียวกันหมดเลย อ้าย <laughs> อุ้ย นี่นะคะ เพื่อนๆก็ดูก็เห็นนะคะว่า ออมสับไพ่แล้วนะคะ อย่างน้อยก็ The Star มานะคะ เขาเหมือนคนคนนี้นะคะ พลังงานของเขานะคะ เป็น The Hangman เป็นสี่ดาบนะคะ เป็นธาตุ เป็นได้ทั้งธาตุลมนะคะ ส่วนมากธาตุลมมา 4ดาบ 7ดาบนะคะ 1ดาบ 2ดาบ 2ดาบก็มา 5ดาบก็มาค่ะ เป็น King of Swords อีก โอ้ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดเลย ถ้าพูดนี่คือพูดน้อยต่อยหนัก เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นอยู่กับตัวเอง โลกส่วนตัวสูง ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่ได้อยากยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่ได้อยากมีความรักเลย เหมือนเขาจะประสบการณ์อาจจะไม่ค่อยดีกับความรักนะคะ ก็อาจจะโดนถูกหักหลัง หรือว่ามีความรักที่ toxic นะคะ เนี่ยเขานิ่งนะคะ The Hangman นิ่งมาก นิ่งแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ เนี่ย สี่ดาบก็นิ่งนะคะ อยู่นิ่งมากเลย อันนี้ก็นิ่ง แอบทำ The Magician นะคะ ก็คือแอบทำอะไรอยู่คนเดียวอ่ะ ชอบอยู่คนเดียว ชอบทำ ชอบฝึกฝนเกี่ยวกับจิตนะคะ บางคนอาจจะชอบ ศึกษาธรรมะ หรือว่าปรัชญาชีวิตหรืออะไรในโลกส่วนตัวของเขานะคะ อันนี้ก็ Page of Swords นะคะ 1 ดาบ 1 ดาบนี่คือแบบเป็นคนที่ฉลาดนะคะ ความคิดหลักแหลม เป็นคนที่ คิดเร็ว เป็นคนที่ เป็นคนที่รวมๆเป็นคนที่นิ่งมากนะคะ อันนี้ก็2ดาบอะ 2ดาบคือไม่ได้อยากรักใครเลย ไม่ได้อยากมองใครเลย เนี่ย เขามีความสุขกับตอนนี้ของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ขยันทำงาน แล้วก็เป็นคนที่เนี่ยมั่นคงระดับหนึ่งแล้วนะคะ King of Pentacles King of Swords นะคะ คนคนนี้อาจจะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยพูด แต่ว่าเวลาพูดเวลาจะเจรจานะคะ เขาเป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่ดีเนาะ เป็นคนที่คิดเฉียบแหลม ฉลาดฉับไวนะคะ เป็นคนทันคน แต่ถามว่าตอนนี้เขาอยากมีไหม เขาไม่อยากมี เขาอยากเฉยๆ เขาอยากอยู่กับตัวเองนะคะ อันนี้ Page of Wands เขามีความ สุขกับงาน เขามีความสุขกับตัวเองนะคะ เห็นไหม ทั้งเงินทั้งงาน ส่วนเรื่องอื่น ติดค่ะ <laughs> ขอดูอีกหน่อยนะคะ อีกหน่อยนะ เขาจะมาชอบคุณยังไง อ่ะ เขาจะมาเจอกับคุณยังไงนะคะ ในเมื่อเขา เหมือนนิ่งแล้วก็อยู่กับตัวเองนะ เขาอยู่กับตัวเอง ปลีกวิเวก ไม่อยากจะวุ่นวายกับใครเลยนะคะ ทำยังไงถึงจะได้เจอกันเนี่ย <laughs> ทำยังไงคุณถึงจะได้เจอกัน โอ้ย 8 ดาบก็มานะคะ 8 ดาบ อ่ะ 8 ดาบ ก็คือเห็นไหมผูก จริงๆแล้วเขาก็ออกได้นะ อันนี้เป็นกระจกสะท้อนนะคะ เหมือนว่าคนคนนี้เขาก็ไม่ได้โดนมัดโดนอะไรนะ แต่ว่าในกระจกสะท้อนคือความคิดของตัวเอง คิดว่าตัวเองเนี่ยโดนผูกมัด หรือว่าบางคนอาจจะคิดว่า ตัวเอง ไม่คู่ควรนะคะ กับความรักหรืออะไรก็แล้วแต่จากความทุกข์ที่ผ่านมา หรืออาจจะยังติดอยู่กับความรักเดิมๆนะคะ อาจจะติดอยู่กับความรักเดิมๆ อยู่กับความคิด ถ้าเป็นไพ่ดาบนะคะ ก็จะเป็นความคิดทั้งหมดเลย ความคิดของตัวเอง มาแล้ว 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 มาแล้วนะคะ อยากออกมา The Moon ก็อาจจะจริงนะคะ เขาติดอยู่กับความรักของ เป็นความรักเก่าๆอ่ะ The Moon ก็ยังคิดแบบดิ่งนะคะ ติดอยู่กับความรักเดิมๆ ยังออกมาไม่ได้เลย ผู้ชายคนนี้ แล้วเขาจะรักกับคุณได้ยังไง เขากับคุณจะรักกันได้ยังไง Queen of Wands ด้วยการงานนะคะ คุณอาจจะเจอเขาด้วย การงานก็ได้นะคะ ด้วยงาน ที่จะทำให้คุณได้เจอกันได้ เพราะว่าเขาปิดตาเหลือเกินเนาะ แทรกซึมด้วยงาน ด้วยอะไรที่แบบ passion คุณอาจจะชอบอะไรที่เหมือนๆกันนะคะ คุณถึงจะได้มาเจอกัน The Tower เจอกันด้วย ปุบปับฉับพลันทันใดนะคะ อ่ะ ปุบปับฉับพลันทันใดแล้วยังไงต่อ เขาจะ รู้สึกชอบนะคะ ชอบคุณตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกพบเลยนะคะ ดูซิThe Lover จริงๆด้วยนะคะ เขา เนี่ยเห็นไหม เขาจะ เจอกับคุณ ไม่การเดินทางก็จะเป็นด้านการงานนะคะ คุณอาจจะไปทำงานหรือเขาอาจจะมาทำงานแล้วมาเจอกันปุบปับฉับพลันนะคะ เกิดความรักขึ้นเป็น Love at first sight ได้นะคะ เห็นไหม มันเป็นลูกศรของ คิวปิดนะคะ ก็คือเป็นความรัก The Tower เจอกันปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ ตกหลุมรักในทันที ในบัดดลนะคะ แล้วเขาเจอคุณแล้วเขาจะทำยังไงต่อ โอ้ยขออภัยค่ะ ไพ่มักจะตก <laughs> ขออภัยนะคะ เขาจะรีบเดินทางมาหาคุณเลยนะคะ เขาเจอคุณรักคุณนะคะ จากการเดินทางจริงๆด้วยเนี่ยนะคะ The Chariot เวลาเขาเจอคุณนะคะ เขาจะเดินทาง เขาจะลุกมาหาคุณเลย เขาเป็นนักสู้นะคะ ฉะนั้นคุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ เตรียมตัวรับได้เลย แล้วมาดูกันอีกซินะคะว่าถ้าเขาเจอคุณ เขาจะทำยังไงต่อไป อีกนะคะ 5 เหรียญ โอ้ยคิดถึง คิดถึง ตรงไหนดี นะคะ 5 เหรียญ เขากลัวนะคะ 5 เหรียญเนี่ย เขาเกิดความกลัว กลัวอีก เนี่ย กุญแจก็มี แต่เขาไม่ยอมเปิดนะคะ เขากลัวว่าความรักจะเป็นเหมือนเดิม จะเป็นเหมือนเก่า แล้วเขาจะทำ ยังไงต่อไปคะ เพราะคุณ <laughs> กลัวอย่างนี้แล้วจะทำยังไงต่อ ไปต่อไหม ไปต่อไหม ว้าว ต่อค่ะ ต่อให้กลัว เขาก็จะไปต่อค่ะ <laughs> รักมาก Love at first sight นะคะ รักตั้งแต่แรกพบก็ต้องไปต่อค่ะ กลัวไหมก็กลัวแหละ แต่ก็ไปต่อ มาดูซิ เห็นไหม The Devil เพราะเขารักคุณมากๆ รักปักใจมากๆ คือเขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณหลุดมือไปเลยนะคะ เขาจะจับมือคุณไว้ เห็นไหม เขาจะลุกหนัก รักมาก เห็นคิดถึงมากนะคะ คนคนนี้เห็นไหม คิดถึงมากๆเลยนะคะ อยู่ที่คุณนะคะว่าจะรับรักหรือว่าจะยอมให้เขา จับมือเขาไหมนะคะ เพราะว่า Ten of Cups ออกมาบอกว่าเขาเมื่อเขาเจอคุณนะคะ ต่อให้เขากลัวแค่ไหนนะ เขาก็ยัง จะสู้ต่อไปนะคะเนี่ย จะสู้จะอดทนจะฝ่าฟันนะคะ เพื่อให้ได้ความรักที่เขาแบบรักคุณแบบเดวิลรักแบบเสน่หานะคะ ไม่ได้รักแค่ ความรู้สึกนะคะ มันเป็นแบบลึกข้างในมันดีฟมากนะคะ มาดูซิ <laughs> มาดูซิ ว่าถ้าคุณได้คบกับเขาแล้วจะเป็นไง Judgment นะคะ ทั้งเขาและคุณนะคะ อู้พูดแล้วขนลุก <laughs> Judgment ออกมาบอกว่านะคะ ถ้าเป็นอีกใบหนึ่งสำรับหนึ่งนะคะ ไพ่อันนี้จะเป็นเทวดาเป่าแตรนะคะ เพื่อ ให้ นะคะ ผู้ที่ เหมือนสิ้นชีวิตไปนะคะ เสียชีวิตได้ฟื้นกลับคืนนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ถ้าคุณกับเขาได้คบกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะสดชื่น จิตวิญญาณของคุณจะกลับมา มันจะหลอมรวมกันอะ เห็นไหม มันสอดคล้องกันไปหมดนะคะ Judgment รักด้วยจิตวิญญาณเลยนะคะ เขาและคุณนะคะ จะรักกันแบบมากๆ มากๆนะคะ รักแบบดูดดื่มนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ จะสุขสมหวัง และก็อยู่ด้วยกันแบบ มันเหมือนฟื้นคืนชีพอะ จากที่เขากลัวนะคะ ความกลัวในใจเขาอะหายไปเลยนะคะ จากที่จิตใจเคยเหี่ยวเฉานะคะ ฟื้นขึ้นมาหมดเลย สุดๆ สุดยอดนะคะ เรามาดูซิว่า ให้ไพ่นางฟ้า นะคะ ให้ไพ่นางฟ้าแนะนำนะคะว่า จะทำยังไงให้ความรักครั้งนี้มันราบรื่น หรือว่าไพ่นางฟ้าอยากแนะนำอะไรกับ คุณคะ กับความรักครั้งนี้ของคุณ ไพ่นางฟ้าอยากแนะนำอะไรคะ โอเค ไพ่นางฟ้าอยากแนะนำอะไร ว้าว Soulmate นะคะ Soulmate เลย Yes, this is your soulmate. <laughs> Yes, this is your soulmate นะคะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยเลย ความรักครั้งนี้นะคะ อาจจะให้เพื่อนช่วย หรือคนที่คุณไว้ใจวางใจช่วยนะคะ อย่างเช่น หมอดู ห <laughs> รือที่ปรึกษานะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะความกลัวในใจของเขา นะคะ อาจจะเป็นความกลัวในใจของเขาแล้วก็ของคุณด้วยนะคะ ที่มันเหมือนว่าต่างคนต่าง เขาเรียกว่าเจอความรักที่ toxic มาเนาะ ความสัมพันธ์ที่ มันยังไม่สมหวังนะคะ ก็เลยกลัวต่างคนต่างกลัวนะคะ นี่นะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่นางฟ้าออกมาบอกว่า give your relationship a chance นะคะ a chance ให้โอกาสนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณ นะคะ ให้โอกาสความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณนะคะ จงปลดปล่อยความกลัวนะคะ แล้วก็ถ้าคุณกลัวหรือคุณกังวลนะคะ คุณอาจจะ มีที่ปรึกษา แต่ต้องคนที่บวกนะคะ คนที่คิดบวก คนที่มีประสบการณ์ เขาจะให้คำแนะนำที่ดีให้คุณนะคะ แต่ไพ่ก็ออกมาบอกว่าคุณจะมีความสุขค่ะ ถ้าคุณให้โอกาสในความรักครั้งนี้ของคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ Random นี้กันนะคะ ก็ขอให้ เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกคนนะคะ รับพลังงานดีๆนี้ไป รับพลังงาน Soulmate นี้ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอให้เพื่อนๆ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ